หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม FC MOBILE ต้องนี่เลย CookieLand Shop เติมไวเติมปลอดภัย 100%แถมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถทักไปทางเพจหรือกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีชาว FC MOBILE นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rewwy นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว The Wayne Rooney นะครับ หรือสุกรโลกันของแมนยูนะ อันนี้ในส่วนของสงกรานต์นะครับ ก็ชื่อสุกรโลกันเนี่ยไม่คล้องจองกับสงกรานต์เลยนะ เรามาดูสรีระกันเลยดีกว่านะครับ 176 เซนติเมตรน้ำหนัก 82 กิโลกรัม เท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 ผมอยากบอกว่ารูนี่เนี่ยเล่นในเกมจริงเนี่ยอาจจะดูตัวเล็กแต่ว่ามันค่อนข้างจะออกข้างแล้วก็ค่อนข้างจะหนานะครับ แล้วก็อีกอย่างคือส่วนสูงเนี่ยไม่มีผลต่อการโหม่งเลยคือรูนี่เนี่ยเป็นตัวที่โหม่งดีมากๆนะครับ แล้วผมอยากบอกว่าปีนี้สามารถอัพสายฟ้าได้และอีกอย่างคือ skill move นะครับเพิ่มมาเป็น 4 ดาวเลยนะ skill ติดตัวอีกอย่างคือเป็นตอกส้นด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับเด็กผีและคนที่รอรูนี่มาแบบตัวโหดๆนะครับเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ overall เริ่มต้นเนี่ย106นะครับเม็ดส้ม 111 ความเร็ว 169 การยิง 157 การส่ง 113 การเลี้ยง 158 และค่าศักยภาพทางด้านร่างกาย 125 ผมบอกเลยนะว่าทุกอย่างตรงเนี้ยคือมีอย่างเดียวที่ไม่ตรงเลยนะคือเรื่องการส่งรูนี่เนี่ยส่งได้ดีมากๆ เป็นเหมือนตัว playmaker ดีๆนั่นเองครับ ลูกเวอร์ลูกทำเกมอะไรต่างๆรูนี่ทำได้หมดนะ ความเร็วถามว่าเร็วไหมผมมองว่าพอตัวนะครับ ถ้าตอกส้นเนี่ยพุ่งนะ แต่ถ้าสับเนี่ยมันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่มุมนะครับ การยิงรูนี่เนี่ยเป็นตัวที่ยิงซ้าย 4 เนี่ยมันเหมือนซ้าย 5 นะ คือยิงลูกแรงมากแล้วก็ทิศทางคมกริบเลยนะ ปั่นนอกกรอบเท้า 4 ก็ยังทำได้นะครับ การเลี้ยงบอลรูนี่ถามว่าเลี้ยงดีไหมผมมองว่าบอลติดเท้าในระดับหนึ่งครับแต่ไม่ได้ติดเวอร์หรือว่าแบบใช้ skill แล้วพลิ้วขนาดนั้นแต่ว่ารูนี่เนี่ยมีลูกดื้อเห็นแน่ๆครับชนไม่ล้มชนไม่กระเด็น แล้วก็มีจังหวะแข็งนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะตลอดนะครับเรื่องความแข็งของรูนี่นะถ้าโดนหนักๆก็อาจจะล้มได้นะครับตำแหน่งที่เล่นได้นะครับ ST แล้วก็ CAM นะแต่ผมอยากบอกว่าถ้าเราเอาไปเล่น ST หน้าเดี่ยวนะครับหรือกองหน้าเดี่ยวเนี่ยมันจะเล่นเหมือน CF นะคอยลงมารับบอลดึงจังหวะให้เพื่อนดึงตัวประกบนะถามว่ามีจังหวะขึ้นไปยิงไหมมันก็มีบ้างแต่ว่ามันต้องเหมือนแบบเรียกให้ขึ้นไปหรือว่าใช้เวลาให้รูนี่เนี่ยขึ้นไปเติมตำแหน่งก่อนนะครับเนื่องจากว่า work rate เนี่ยจะเป็นสูงๆแล้วว่าบางทีเนี่ยมีการลงมาต่ำกว่านิดนึงนะ CAM ของรูนี่เนี่ยเป็นยังไง ผมมองว่า CAM ของรูนี่เนี่ยทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ เป็นตัวเชื่อมเกมดีๆ เป็นตัวพาบอลขึ้นไปยิงได้นะ แล้วรูนี่เนี่ยสามารถเล่นสายสวนกลับได้ไหม ผมมองว่า สามารถเล่นได้ครับ แต่ว่าต้องเล่นในตำแหน่งของหน้าคู่นะ และมี CAM เนี่ยตรงตัวแบบตัวเดี่ยวๆเนี่ยยืนค้ำไว้นะ ก็คือง่ายๆ คือมันต้องมีตัวค้ำรูนี่ไว้ระหว่างกลางกับหน้านะครับ ต่อไปครับ stamina 4ดาวครึ่งถามว่าเล่นได้ทั้งเกมไหมผมมองว่าด้วยความที่เป็น work rate สูงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยประมาณ 70 นาทีเหลืองแล้วนะ skill move 4ดาวเหมือนที่กล่าวไปตอนนี้คือเด็ดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ skill การอัพน่ะจะเป็นยิง 1 สายฟ้า 3 แล้วก็เคาน์เตอร์ 1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังภายในนะ speed ของรูนี่เนี่ยผมค่อนข้างจะว้าวอยู่นะครับ speed ต้นเนี่ย 173 แล้วก็ speed ปลายเนี่ย 166 แต่ถามว่าวิ่งเนี่ยวิ่ง speed ปลายดีไหมผมมองว่าวิ่งดีนะ ต้องวิ่งยาวๆเหมือนบาสเทนนะครับ ค่าการยิงรูนี่ยิงได้หมดเลยนอกกรอบในกรอบจบยังไงวอลเล่โหม่ได้หมดเลยนะครับ การส่งมาที่กล่าวไปเลยส่งเวอร์มากและการเลี้ยงบอลเนี่ยก็เป็นตัวที่เลี้ยงบอลดีในระดับหนึ่งนะ ค่าพลัง defending เนี่ยผมมองข้ามนะและเห็นไหมว่าค่าการโหม่งเนี่ยมันสูงมากขัดกับส่วนสูงของรูนี่นะและค่า jumping ก็พอตัวนะ ไอตรงค่าศักยภาพทางด้านร่างกายเนี่ยรูนี่ถือว่าโอเค แล้วผมอยากบอกว่ารูนี่เนี่ยถึงเป็นตัวที่ค่า defending ไม่ดีแต่มีการแย่งบอลจิ้มบอลดื้อบอลแบบไล่บอลในส่วนของแดนหน้าเขาให้เห็นค่อนข้างจะบ่อยนะ ต่อไปพลังแฝงครับรูนี่พลังแฝง skill ติดตัวเนี่ยเป็นตอกส้นแล้วก็finesse shot ส่งไกลยิงไกลแล้วก็ยิงไซด์ก้อยนะ แต่ยิงไซด์ก้อยเนี่ยผมยิงไม่ค่อยติดนะ น่าจะเป็นตัวผมเองนะ ที่แบบยังจับจังหวะของรูนี่ไม่ได้นะครับ work rate เป็นบุกสูงตั้งรับสูงนะครับ ราคาตอนนี้โอเคเลย 3,600 ถึง 3,800 M และผมคาดว่าถ้าหมดกิจกรรมไปแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ เปิดกับด้วยเรื่องการจบสกอร์ของรูนี่นะครับรูนี่เนี่ยเป็นตัวที่จบสกอร์ได้ทั้งในและนอกกรอบเขตโทษนะ เป็นตัวที่จบสกอร์ผมรู้สึกว่าเท้าทั้งสองข้างเนี่ยเป็นเท้า 5-5 นะครับ คือเท้าซ้ายเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเท้าขวานะ จังหวะที่เล่นรูนี่นะครับไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเนี่ยสามารถจบได้หมดเลยนะทั้งคู่ แล้วรูนี่เนี่ยเป็นตัวยังไงยืนตำแหน่งดีไหม ผมรู้สึกว่ารูนี่เนี่ยเป็นตัวที่เป็นเหมือนว่าเสียแค่เรื่อง work rate สูงๆเลยนะที่ทำให้รูนี่เนี่ยไม่ค่อยอยู่หน้าเป้าสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราค่อยๆขึ้นเกมเคาะบอลไปเคาะบอลมาดึงจังหวะตัวดึงพวกตัวประกบอะไรต่างๆ สร้างสรรค์โอกาสหรือหาช่องให้รูนี่วิ่งขึ้นไปยิงเนี่ย ผมมองว่ารูนี่เนี่ยเป็นตัวจบสกอร์ที่สามารถไว้ใจได้ครับรูนี่เนี่ยจบสกอร์อารมณ์คล้ายๆโด R9 นะ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับ แต่รู้สึกว่าการหาช่องการยืนตำแหน่งต่างๆ หรือว่าพลังการยิงแต่ละลูกเนี่ยผมรู้สึกว่าแรงมากๆนะ แล้วเหมือนวิเกียเลยคือการโหม่งเนี่ยอย่างกับตอร์ปิโดนะครับบอกเลยว่าตัวเนี่ย bug แน่ๆนะ ถ้าใครเล็งอยู่ก็สามารถจัดได้เลยนะครับ ต่อไปครับ คือรูนี่เนี่ยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเลี้ยงบอลแบบแปลกๆนะ คือพลิกตัวไม่ไว skill ไม่ได้แบบพลิ้วขนาดนั้น แต่ผมรู้สึกว่าเลี้ยงบอลแล้วมันไปได้อะคือมันมีจังหวะดื้อให้เห็นแน่ๆ มีจังหวะการเกี่ยวบอลมาแบบงงๆ หลังจากที่เขาจิ้มไปได้แล้ว หรือว่าตอกไปติดเขาหรือว่า lane change ไปติดเขาแต่สุดท้ายก็เกี่ยวบอลมาได้เหมือนเดิมนะแล้วก็ยังสามารถไปกับบอลได้แบบเซอร์สท้านะครับต่อไปครับเรื่อง speed ของรูนี่ speed ของรูนี่เป็นไง ผมรู้สึกว่า speed ของรูนี่เนี่ยมันค่อนข้างจะไวนะและสามารถตอกส้นได้ ทั้ง 2 รอบเลยนะคือตอก1จังหวะปุ๊บสามารถตอกได้อีกจังหวะนะแล้วเรื่องการสับเนี่ยผมอยากบอกว่าแล้วแต่จังหวะจริงๆครับบางจังหวะก็พุ่งเป็นจรวดนะครับบางจังหวะก็ไม่พุ่งนะคืออันนี้ผมลองทั้งแบบว่าต้นเกม late game อะไรลองหมดแล้วนะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับ stamina เลยมันเกี่ยวกับมุมที่เราสับมากกว่าครับโดยส่วนใหญ่นะครับ90 องศาเนี่ยรูนี่พุ่งแน่ๆครับแต่ถ้าตรงๆบางทีอาจจะไม่พุ่งนะครับดูแบบเต็มเกมกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะได้รู้กันว่ารูนี่เนี่ยเล่นหน้าคู่กับหน้าเดี่ยวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะแล้วก็สร้างสรรค์เกมได้แบบไหนบ้างนะครับสำหรับหน้าคู่และหน้าเดี่ยวนะแมตช์แรกนะครับจะเป็นหน้าคู่นะครับในแผนของ 4-2-2-2 นะครับยืนคู่กับโยฮันคราฟเลยนะก็อยากบอกว่าแผนเนี้ยเป็นแผนที่ทำให้ผมรู้สึกว่ารูนี่เนี่ยลงต่ำค่อนข้างจะยากนะเพราะว่ามันมี CAM 2 ตัวเนี่ยคอยค้ำไว้นะแต่ถ้าถามว่าถ้าให้ดีที่สุดต้องเป็นยังไงควรจะเป็น 3-5-2 หรือว่าจะเป็นพวกแบบ 4-1-2-1-2 narrow นะครับยืนค้ำไว้ตรงกลางเลยไม่งั้นรูนี่เนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ลงมาได้นะโอ้โหเปิดเกมมาตอนแรกกำลังอธิบายอยู่เลยก็เกือบจะโดนไปแล้วนะครับจังหวะนี้ครับโยฮันคราฟดึงหนึ่งจังหวะครับส่งมาให้รูนี่ครับรูนี่ยังไงสับไปจังหวะนี้ครับโอ้โหแตะบอลยาวไปนิดนึงนะรูนี่เนี่ยผมรู้สึกว่าวิ่งเนี่ยก็เป็นตัวที่แตะบอลยาวนะแต่ถามว่าถ้าให้วิ่งจริงๆเหมือนพวกบาเซนเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีนะเหมือนที่บอกเลยว่าเหมือนบาเทนมากครับตัวนี้จังหวะวิ่งหรือว่าอะไรเงี้ยคล้ายๆกันหมดเลยนะรูนี่โฉบได้รูนี่ทำยังไงจังหวะนี้รูนี่หาจังหวะต่อไปหนึ่งจังหวะนี่โดนจิ้มไปโดยตูรามรูนี่บอกไม่ได้เอามารีวิวเพื่ออวยเอามาฆ่าชัดๆนะครับโยฮันคราฟครับจะพาบอลมาเองยึกยักยึกยักส่งกลับมาข้างในให้โซกราเตสโซกราเตสไหลมาที่เวล่าเวล่าชิปมาให้ชิโนล่าจังหวะนี้สวยมากๆครับแล้วก็ตัดสินใจหัวไปเลยไปได้เช็คเซฟได้ครับแต่ว่าบอลยังอยู่ที่เขานะครับบอลอยู่ที่โยฮันครับโยฮันครับจะ lane change เข้ามาแต่ติดในส่วนของเลอลองบลองนะครับถ้าไม่ได้บอลบลองก็บอกจะยืนขวางไว้อย่างนี้แหละครับ ก็เป็นลูกเตะมุมนะครับ corner เข้ามาโดยซัมปอต้าและโดนสกัดทิ้งโดยซัมปอต้าของเราครับตอนนี้ครับไหลมาให้ซอนครับซอนจะหัวแต่ติดบล็อกครับคาวินชามาที่รูนี่ครับรูนี่จังหวะนี้ทำยังไงส่งมาให้โยฮันครับก่อนโยฮันครับสับไปเองเลยครับตอนนี้ยังไม่มีสกอร์ครับเล่นแบบปั้นอวยไม่ลืมหูไม่ได้นะครับจังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่ซอนครับซอนมาที่โยฮันครับโยฮันครับจะชิปอีกรอบแต่เลยลองบลองมาดักไว้จังหวะนี้โอ้โหโดนไปดิครับดักอะไรเนี่ยโอ้โหไม่น่าพูดเลยจะหมดครึ่งแรกแล้วครับเดอะเวนยังไม่ได้ง้างเท้าจับบอลไป2จังหวะจะเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ผ่านนะครับอันนี้ปัญหาของ Wayne Rooney หรือ Rewwy นะครับโรบดี้ครับมาที่โอลิเต้โอลิเต้มาที่โยฮันครับโยฮันครับไหลมาครับวิชาแทงมาให้รูนี่ครับพลิกตัวยิงจังหวะนี้ติดบล็อกของฟานไดนะครับโอ้โหแต่เกือบสวยนะเห็นไหมครับว่ารูนี่เนี่ยเป็นตัวที่หาช่องหน้ากรอบเขตโทษดีมากๆนะหาจังหวะการทำประตูเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็โดนโหม่งมาโดยโรลองบลองนะครับทำเป็นประตูตีเสมอนะครับ The Equalizer ของเรานั่นเองนะครับเยล่าครับผมมาที่ชิโนล่าครับชิโนล่าไหลมาที่โซกราเตสไหลมาอีกทีให้ตูเล่ตูเล่จะออกมาให้โยฮันครับแต่ติดคาวินครับรูนี่ครับ จังหวะนี้รูนี่ตอกไปแล้ววิ่งเลยหักจังหวะหนึ่งทันอยู่ครับไหลมาที่โยฮันครับตรงกลางครับส่งมาที่โอลิเซ่ครับโอลิเซ่จังหวะนี้จะแทงมาให้คาวินชาแต่ติดวีล่าแต่บอลยังอยู่ที่เรานะครับรูนี่ครับมาที่คาวินชาคาวินชาทำไงจังหวะนี้อิลาสติโก้ไปหนึ่งทีแล้วก็ตัดสินใจยิงเลยครับแต่ติดเซฟของวันเดอร์ซาร์นะครับก็จบครึ่งแรกไปที่ 1-1 ครับรูนี่เราก็ง้างเท้าแล้วแต่มันไม่เข้านะครับติดเท้าของฟานไดนะโดยรวมนะครับ performance ถือว่าไม่แย่นะถ้าตัดเรื่องที่ผมเลี้ยงติดไป2จังหวะออกนะครับรูนี่ก็ยังแบบเป็นตัวที่หาช่องจ่ายให้เพื่อนสร้างสรรค์โอกาสเหมือนตอนที่แบบไหลมาให้คาวินชาจังหวะก่อนจะจบครึ่งแรกครับก็คืออยู่ในจุดถูกที่ถูกเวลานะทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่มีพลังแฝง playmaker นะวันนี้รูนี่ต่อผ่านนะครับมีตัวมาแต่ lane change ไปหนึ่งจังหวะหลอกไป2ตัวแต่ปั่นไม่เข้าครับคาวินชามาเก็บงานอีกเช่นเคยนะครับผม ไม่เป็นไรครับถือว่าทำได้ดีนะยิงแล้วยังมีโชคเข้าข้างเรานะ ตอนนี้ครับบอลอยู่ที่โรดี้ครับเปียโรแทงมาให้รูนี่ครับรูนี่พลิกตัวยิงจังหวะนี้โอ้โหสวยงามจริงๆครับหายไปเลยครับในที่สุดดู Wayne Rooney ของเราก็จบสกอร์กับเขาได้แล้วนะหลังจากมาเป็นผู้ติดทองหลังพระมาตั้งนานนะครับ ก็รูนี่ครับรูนี่จังหวะนี้ทำไงสับไปก่อนเลยครับล็อกหนึ่งจังหวะ lane change เห็นไหมเนี่ยมันจะมีจังหวะแบบนี้ลูกดื้อๆบอลแบบมาโฉบเอากลับคืนปฏิกิริยารูนี่ถึงทำว่าทำได้ดีนะจังหวะนี้ครับตัดสินใจปั่นนอกกรอบแรงๆเต็มหลอดแต่วันเดอร์ซาเซฟได้นะครับอันนี้คือโกมันจะเหนียวเป็นไหนครับสมอตามาที่ลองบลองจะโมอีกลูกแต่วันเดอร์ซาก็ยังเซฟอยู่โอ้โหตอนนี้เนี่ยโกโนหนึ่งไหมครับเนี่ยเป็นเกมสวนโดยซอนฮึงมินของเขานะครับชิปมาจังหวะนี้โอ้โหโซกราเตสพักอกแบบนี้ไหลมาอย่างนี้ก็เสร็จลองบลองเนี่ยครับเหมือนจะมีการฟาวเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครโอเคครับเป็นลูกล้ำหน้านะ ไหลมาที่ซามอต้าจังหวะนี้ครับจะหมดเวลาแล้วครับกรรมการเป่าได้หรือยังจะได้ไปดูแมตช์หน้าเดี่ยวของ Wayne Rooney นะครับก็จบกันที่สกอร์3-1นะครับรูนี่ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะต่อไปนะครับจะเป็นแมตช์รูนี่หน้าเดี่ยวนะเราก็จะมาในแผนของ 4-3-3 Holding นะครับฝ่ายตรงข้ามนะครับจะมากับแผน 4-2-2-2 นะครับหน้าคู่เป็นโยฮันคลัฟและซอนฮึงมินนะของผมเนี่ยที่ผมอยากบอกว่าที่ผมตัดสินใจเอา 4-3-3 Holding มาให้ดูเนี่ยเพราะว่าตรงกลางเนี่ยที่รูนี่ยืนข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นแค่กลางกับหน้าใช่ไหมมันไม่มีกลางรุกอะมันไม่มีตัวมาค้ำมายืนจะให้ดูว่ารูนี่ลงมาต่ำมากแค่ไหนนะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าต่ำเวอร์แบบซอนแบบลงมาไล่บอลขนาดนั้นครับหรือว่าจะเป็นพวกด็อกบาร์นะครับเทียบกับ work rate สูงๆเนี่ยรูนี่ไม่ได้ยืนต่ำจนน่าเกลียดจนแบบเล่นไม่ได้ต้องจ่ายบอลอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ครับโยฮันครับติดในส่วนของใครเนี่ยมาร์ตินี่แต่บอลยังอยู่ที่โอลิเซ่ครับโอลิเซ่เช็คปัดปลายมือนะเขาจะตัดมารูนี่ครับมาจังหวะนี้นี่ครับชิปมาให้เลอาครับหลังจากนี้เลอาเป็นหน้าที่ของเขาว่าจะจบสกอร์ได้ไหมพลิกมาหนึ่งจังหวะเลอาครับจะทำยังไงจังหวะนี้ยังเลี้ยงอยู่ไหลมาที่เปียโรเปียโรมาแทงมาที่โอลิเซ่โอลิเซ่ยิงอย่างนี้เปียโรบอกน่าจะยิงเองเสียของจริงๆใครให้เองหักแบบนั้นวะ ตอนนี้ครับรูนี่ครับแย่งบอลมาได้แต่โดนโฉบกลับไปโดยเบคแฮมครับเบคแฮมมาที่โอลิเต้ครับโอลิเต้มาที่ยอนครับยังเล่นคู่กันอยู่2คนครับชิงไปชิงมากำลังหาตัวจ่ายครับโอลิเต้กลับมาให้ยอนครับยอนครับมาที่ซอนครับซอนฮึงมินจังหวะนี้ lane change แล้วพลิกตัวหนึ่งจังหวะแล้วจะทำยังไงแต่ไปไม่รอดครับเลยลองบลองพลิกได้ครับรูนี่ครับจังหวะนี้เล่นลูกเดิมดีกว่าครับรูนี่สั่งให้เลเอาวิ่งมาที่โอลิเต้โอลิเต้ชิปมาให้เลเอาโอ้โหเห็นไหมคือรูนี่เนี่ยยืนในตำแหน่งที่โอเคมันไม่น่าเกลียดเลยนะไม่ได้ลงไปแบบจ๋าขนาดดร็อกบาร์หรือตัวอื่นครับอยู่ในแดนหน้าจังหวะนี้ครับตูเล่จับบอลยาวโดนเปโลสไลด์ลูนี่ทำไงตัดสินใจยิง power shot โอ้โหโดนเซฟอีกแล้วนะครับลูนี่บอกจะเซฟลูกยิงเลยกูนักหนาให้กูได้เกิดบ้างซัมบอตต้าเปิดมุมเข้ามาลองบลอง take ตัวมงแต่ไม่ได้ครับโดนสกัดออกแต่บอลยังอยู่ที่เราครับซินดีนสีดานจังหวะนี้ fake shot หนึ่งจังหวะแล้วปั่นเลยติดใครเนี่ยน่าจะไม่ใช่ของเราเองนะครับลูนี่ครับลูนี่ไล่ตามโอลิเต้อยู่ลูนี่โอ้โหแย่งบอลพลาดแต่ไม่เป็นไรครับลูนี่ได้บอลอยู่ครับลูนี่ไหลมาตรงกลางแต่ติดโดยตูรามครับบอลอยู่ที่ครับตูเล่ครับเล่นเกมสวนไวแต่โดนสกัดโดยเลลองบลองครับกลับมาที่ซีดานครับซีดานไหลมาที่ราเฟลเลเอาเลเอาทำไงจังหวะนี้ lane change หนึ่งจังหวะหักมาแล้วก็ปั่นเลยโอ้โหนี่เลยเอาเท้าซ้าย5ไหมครับเนี่ย ก็นำไปก่อนที่ 1-0 นะครับก็โดยรวมแล้วรูนี่ผมก็ยังไม่ได้ยิงหรอกได้ง้างหลายรอบแล้วแต่มุมอะไรงี้โกยิงตำแหน่งโกเซฟก็จะเซฟเหลือเกินนะกับลูกยิงรูนี่ของผมนะครับโอลิเซ่ครับมาที่แบ็คแฮม แบ็คแฮมจังหวะนี้มาที่ซอนครับซอนจะ lane change แต่ติดมาตินี่นะครับมาตินี่ถึงกับล้มไปเลยนะรูนี่ครับตับไปจังหวะนี้ติดลงบองนะครับโอ้โหใครฟาวเนี่ยเรายังจะฟาวอีกเหรอครับเนี่ยเขาชนผมกระเด็นขนาดนี้นะจานโหจบครึ่งแรกต้องมีการคุยกับกรรมการก่อนแล้วนะครับตอนนี้บอลอยู่ที่ซอนครับซอนรูเลตหมุนไปจังหวะโหมาตินี่หลงนะแต่โรดี้บอกโรดี้ไม่หลงนะครับก็จบครึ่งแรกไปที่สกอร์1-0นะครับเป็นลูกยิงจากราฟาเอลเลอานะเพราะอีกลูกรูนี่ยิงไม่เข้านะครับติดเซฟนะก็มีการเปลี่ยนตัวก่อนนะครับเลอาโดยคาวินชาแล้วก็กาเลตเบลเนี่ยลงมาแทนของโอลิเซ่นะครับราฟาเอลเลอาครับมาที่เปโลมาที่ซีนะครับแทงมาที่โรดี้ครับโรดี้ไหลมาที่โอลิเซ่ครับโอลิเซ่กลับมาที่รูนี่ครับรูนี่ต่อไปจังหวะนี้ยังไงแต่โดนเขาชนกระเด็นเลยนะครับแมตช์นี้รู้สึกเหมือนรูนี่เนี่ยจะโดนกระทำชำเราเหมือนกันนะครับเนี่ยซอนบอกว่าจะไปเองแต่มาตินี่ไม่ให้ไปครับโรดี้มาที่เปียโลครับเปียโลมาที่รูนี่แล้วครับรูนี่สับจังหวะนี้เตะสไลด์ไปหนึ่งจังหวะเอาคืนครับเริ่มมีอาการหัวร้อนนะครับสำหรับรูนี่นะโอลิเซ่ครับมาที่เปียโลครับเปียโลไหลมาที่ใครดีหาตัวส่งมาที่โอลิเซ่โอลิเซ่ไหลมาที่รูนี่แต่รูนี่โดนคายวอลเกอร์จิ้มรูนี่บอกให้กูเกิดบ้างเถอะจิ้มกูจังเลยนะรูนี่ครับสกัดเสียฟาวไปหนึ่งจังหวะนะผมว่าคุยกันไม่เคลียร์แน่เลยลงไปอุโมงค์เมื่อสักครู่นะโหเสียฟาวง่ายเหลือเกินนะครับเป็นลูกตั้งเตะครับ มาที่ตูเล่ครับตูเล่มาที่อีซักอีซักมาที่ซอนซอนจะรู้เลยแต่ติดเลยลองบลองนะครับตัวนี้คือสุดยอดจริงๆครับรูนี่ครับรูนี่จะไปยังไงสับไปก่อนแล้วครับตูรามโอ้โหไปไม่เป็นโอ้โหตูรามโดนเลี้ยงหลบโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้โยกมาครับ ตอนนี้คาวินชาโฉบได้อีกแล้วแล้วก็ปั่นแต่ติดตูรามนะมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังโดนหลอกอยู่เลยต้องขอชมนะครับว่าคนนี้เนี่ยเล่นบางนะครับกองหลังค่อนข้างจะดีนะแบบหลอกไปแล้วแต่ว่ามาจากไหนไม่รู้บล็อกผมหมดเลยนะครับกาเลเบลครับกาเลเบลกำลังจะไปเองครับมาที่โรดี้ครับโรดี้หาตัวส่งอยู่มาที่เปียโลเปียโลยังไงดีหาตัวส่งอีกก็ยัดมาที่ใครในคาวินชาแต่คาวินชาบอกมองหาไม่เห็นบอลนะครับส่งมาข้างหลังอย่างนี้ โยนมาครับจังหวะนี้เราตัดบอลได้ครับโรดี้เก็บบอลครับโรดี้มาที่คาวินชาโอ้โหคาวินชาโดนชนนะเปโลพลิกตัวแต่มาติดใครไม่รู้ติดตูลาไปแล้วตอนนี้ครับคาวินชามาที่ซีดานซีดานเลนเชนนี่จังหวะละปั่นเลยโอ้โหแต่ติดอีกแล้วยิงยังไงก็ติดเขานะครับแมตช์นี้แล้วผมลืมบอกเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ผมส่งคาวินชามาเนี่ยเห็นไหมครับว่ารูนี่เนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ตรงหน้าแล้วนะรูนี่จะไปอยู่แบบข้างๆเนี่ยเห็นไหมเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าคาวินชาเนี่ย base ของหลักของมันอะ position มันคือ ST นะซึ่งเกมนี้มันจะเป็นเหมือน Total Football นะครับมันจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนของตำแหน่งต่างๆได้นะยิ่ง4-3-3 Holding เนี่ยยิ่งหมุนเวียนดีนะครับฉะนั้นคือถ้าเราเอา ST ไปยืนซ้ายขวาเนี่ยมีโอกาสที่รูนี่เนี่ยจะสลับตำแหน่งกับตัวนั้นๆนะครับโอริเซ่ครับมาที่ซอนครับซอนเลนเชนและส่งมาจังหวะนี้จะติดลงบอลครับก็จบกันแล้วครับสำหรับแมตช์ที่2นะ90นาทีนำอยู่ที่ 1-0 นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว The Wayne Rooney ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นยังไงบ้างโหดไหมหน้าเดี่ยวก็โหดหน้าคู่ก็โหดนะแต่ผมมองว่าหน้าเดี่ยวเนี่ยเหมือนตัวปั้นเกมมากกว่านะครับถ้าเป็นหน้าคู่เนี่ยก็คือสวนยับยับเลยนะสร้างสรรค์โอกาสการยิงประตูอะไรต่างๆดีมากๆและที่ขาดไปไม่ได้เลยตัวนี้คือยิงหน้ากรอบเนี่ยหาตำแหน่งหน้ากรอบถ้าเราดึงเชิงนิดนึงอ่ะให้เขาไปอยู่ในจุดที่เขาสามารถยิงได้เนี่ยส่งไปปุ๊บปัดปั๊บหายเลยนะเพราะเท้าซ้าย4เนี่ยเหมือนไม่4นะครับเหมือนทำมันหลอกๆเหมือนเป็นเท้าซ้าย5ขวา5นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ และก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยข้อดีข้อเสียเพิ่มเติมได้นะ และถ้าหากกำลังหาร้านเติมเกมที่เติมไวปลอดภัยแน่นอน 100% ต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ